สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ แมลงปอขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้คุณผู้ฟังทุกท่านต้องรอนาน สำหรับวันนี้ แมลงปอกลับมาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไป ปริยวิศว์ ขอนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปรับฟังนิยายวายที่มีชื่อเรื่องว่า แมลงปอของท่านสิงห์ สำหรับวันนี้เสนอ บทที่ 3 ที่มีชื่อตอนว่า ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบ นิยายวายเรื่องนี้เกิดจากจินตนาการ และเป็นเรื่องสมมติเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สติสัมปชัญญะเฮือกสุดท้ายของผม ก่อนที่จะสลบไป คือภาพของชายคนหนึ่ง ที่เป่าควันขโมงออกมา จนภายในรถม้าเป็นเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบ มันลอยคละคลุ้งไปทั่วทั้งบริเวณ กลิ่นของไปที่เขาสูบมันฉุนมากจนแสบจมูกไปหมด ซ้ำกลิ่นของมันยังคงติดจมูกเข้าไปถึงในความฝัน กระทั่ง ผมตื่น ยังเผลอจามออกมาซะแรง จนตกใจตื่นขึ้นมาก็พบว่าบรรยากาศในที่ที่ผมอยู่นั้นมันมืดมาก ก่อนที่ผมจะกระโจน ลงจากขบวนรถไฟ ก็ภาวนาในใจขอให้ชีวิตแค่อย่าได้เลวร้ายให้มันมากนักก็เพียงพอแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล คำขอของผม ไม่เคยขึ้นไปถึงพระเจ้าเลยไม่ว่าเวลาไหน ผมมองซ้ายมองขวากวาดสายตามองออกไปในความมืดมิด ก็อย่างว่าแหละจะมองเห็นอะไรในความมืดกัน แต่ทว่า เอ๊ะ นั่นใคร นั่นใคร ที่นอนหันหลังอยู่ตรงนั้นน่ะ คนคนนั้น ค่อยๆพลิกตัวกลับมาช้าๆ ทันทีที่ผมเห็นเสี้ยวหน้าของเขา ผมก็ถึงกับ ตะโกนร้องลั่นออกมา ไอ้ทิว นี่มึงยังอยู่ กูคิดว่าจะไม่ได้เจอมึงแล้ว แต่เธอว่า ไอ้ทิวมัน ก็ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรไปกับผมเลย ทั้งที่รู้ว่าเป็นผม แต่มันกลับ ค่อยๆหันหลังกลับไปนอนท่าเดิมช้าๆอย่างไม่แยแส มึงเป็นอะไร มึงป่วยหนักมากเหรอ ไหนมึงบอกว่า มึงจะไม่ทิ้งกูแล้วไง มันพูดแผ่วเบาทั้งที่ยังหันหลัง ผมถึงกับสะอึก หลังจากที่ได้ฟัง ถ้อยคำตัดพ้อจากเพื่อนสนิท ก่อนจะค่อยๆก้าวเข้าไปหามันใกล้ๆแล้วนั่งคุกเข่าลงกับพื้นข้างเตียงนอนของมัน กู ไม่มีทางเลือก คือกู ไม่อยากจะฟังข้ออ้างของมึงเลยให้ตาย ขอโทษ ทิวเพื่อนรัก กูไม่น่าไปบอกลามึงเลยวันนั้น ไม่งั้นมึงคง กูคงโดนลูกน้องของไอ้เสียนั่น ลุมกระทืบจนตายเพราะไม่ยอม ทำอะไรอะไรให้มัน เลิกโทษตัวเองสักทีเถอะไอ้ปอ กูเต็มใจมากับมึงไง เราสองคนกอดกันร้องไห้ระงมไปพักหนึ่ง ก่อนจะเริ่มปาดน้ำหูน้ำตาและปลอบใจซึ่งกันและกันยกใหญ่ จากนั้นถึงได้เริ่มตั้งสติขึ้นมา แล้วพิจารณาสถานการณ์ร่วมกันว่า ที่นี่ คือที่ไหน พิจารณาจากเหตุการณ์เมื่อตอนกลางวัน เราสองคนถูกคนคนหนึ่งช่วยเอาไว้แน่ๆ แต่แล้วสุดท้ายก็ถูกเขาปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้ บ้านร้าง กลางป่าลึก งั้นเหรอ ไอ้ปอไปไหน ออกไปดูข้างนอกหน่อย มึงรออยู่นี่ ไม่ ให้กูรออีกแล้วกูไม่รอ ผมหันควับกลับไปมองหน้าเพื่อนอย่างหงุดหงิด แต่พอเห็นแววตาที่ฉ่ำไปด้วยน้ำตาของมันแล้ว ก็ใจอ่อนยวบลงไปเลยให้ตาย ทำตัวเป็นเด็กไปได้ ผมค่อยๆขยับตัว พามันเดินไปยืนตรงหน้าประตูทางออกช้าๆ จากนั้น ก็ค่อยๆแง้มเปิดประตูออกไปอย่างระมัดระวัง ก่อนจะทอดสายตา เพ่งออกไปในความมืด จากนั้นก็ต้องรีบปิดประตูเข้ามาอย่างเงียบเชียบ ชิบหายละ ข้างนอกมีคนสวมชุดดำ ยืนกันเต็มเลย ที่ไหนวะเนี่ย คนของใครวะมึง เป็นไอ้คนที่ช่วย หรือไอ้คนที่มันจะฆ่าเราวะ ได้ฟังคำถามของไอ้ทิว ก็เล่นเอาผมถอนหายใจเฮือก จากนั้น ก็ถอยกลูกลับมานั่งตั้งหลักบนเตียงกันเลยทั้งสองคน ชีวิตมันจะไม่แย่ไปกว่านี้ ใช่ไหมวะ หลังจากที่นั่งจุกกันอยู่อย่างนั้น ในเมื่อตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เครียดไปก็ไม่มีประโยชน์ ผมจึงคิดว่านอนพักเอาแรงกันก่อนดีกว่า ถ้าไม่จับพวกเรามัดเอาไว้ ก็คงแสดงว่าไม่ได้ต้องการฆ่าพวกเราหรอวะ เช้าแล้วค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกัน ผมหลับไปทั้งที่มือก็ถือมีดพกที่พ่อให้ไว้ ถือไว้ในมือทั้งคืนเลย ในขณะที่ดวงจิตกำลังจมดิ่งอยู่ในห้วงแห่งความฝัน ก็ปรากฏเสียงหนึ่งดังลั่น แทรกขึ้นมา เป็นเสียงปลุก ผมสะดุ้งตื่นขึ้นทันที ก่อนจะถีบไอ้ทิวให้ตกลงไปอีกฟากหนึ่งของเตียง เพื่อให้มันหาที่หลบ ส่วนผมก็กระโดดลงมายืน หันหน้าไปทางประตู มือผมกำอาวุธเพียงชิ้นเดียวที่มีอยู่ในมือแน่น เตรียมรับมือ กับศัตรูที่ยังมองไม่เห็น มึงนี่ห่วงแต่คนอื่น ไม่เคยจะห่วงตัวเองเลยนะ จำได้ว่า ก่อนจะมาที่นี่ มึงก็ผลักมันขึ้นมาบนรถม้าของนายกู ผมจ้องหน้าของอีกฝ่าย พร้อมขมวดคิ้ว มันคือ คนที่ผม ช่วยไว้เมื่อหลายวันก่อนที่เนินเขา นายมึงเป็นใคร มึงยังไม่รู้อีกเหรอว่านายกูเป็นใคร ก็คนที่กูบอกให้มึงไปหาไง แต่เสียดายที่มึงไม่ได้มาตามที่บอก พลาดเป้าไปหน่อย กูละคิดว่ามึงจะมา ไม่น่ารอเลย อย่าบอกนะ ว่านายของมึงก็คือท่านสิงห์ <laughs> มึงนี่ฉลาดดีนี่หว่า <laughs> กูว่าท่านสิงห์น่าจะชอบมึง มึงพูดอย่างนี้ หมายความว่าไง ก็กูบอกท่านสิงห์ว่ามึงหนีออกจากบ้านมา เพราะอยากจะมาติดตามรับใช้ท่าน ไม่อย่างนั้น ท่านไม่ให้กูช่วยมึงไว้หรอก มึงต้องขอบคุณท่านนะ ที่อนุญาตให้กูช่วยมึง ไอ้ปอ กูออกไปได้หรือยังอ่ะ อ๋อ ไอ้ทิว มึงเป็นไงบ้าง มา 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 มากูช่วย ถีบกูซะแรงเลย ไอ้บ้านี่ อ๋อ โทษที โทษที แล้วนี่มึง ไม่ได้มาคนเดียว กูคิดว่ามึงจะมาคนเดียว กูทิ้งเพื่อนไม่ได้หรอก เรามีกันอยู่แค่นี้ มันมองหน้าเพื่อนผม พร้อมกับพยักหน้า แล้วจากนั้นก็อมยิ้มแปลกๆ ก่อนจะเดินตรงเข้ามา แล้วยื่นมือเข้ามาหาผม กูชื่อสน เอา นี่มึงไม่คิดจะบอกชื่อของมึงหน่อยหรือไง กูไม่ได้ยื่นมือไปให้มึงจับเล่นนะ อ๋อ กูชื่อทิว ส่วนไอ้เนี่ยมันชื่อปอ ยินดีที่ได้รู้จัก ปอ แมลงปอเหรอ สัตว์ <laughs> ดี งั้นพวกมึง พร้อมจะเจอท่านสิงห์หรือยัง ฮะ เราต้องไปเจอท่านสิงห์เหรอ ใช่ งั้นก็ล้างหน้าล้างตาซะ เดี๋ยวกู ออกไปรอข้างนอก ไอ้สนมันพูดจบก็เดินออกไปเลย ในขณะที่เราสองคนยังคงมองหน้ากันแบบงงๆ ปอ เอาจริงดิวะ ตามน้ำไปก่อน สิ่งที่ผมเรียนรู้ได้ในวันนี้ก็คือ เราไม่สามารถอยู่ในเมืองใหญ่ที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมอกควันที่หนาทึบได้ โดยที่ไม่มีพรรคพวก และคนคุ้มกะลาหัว เราจะอยู่อย่างสงบเงียบไม่ได้ ถ้าข้างนอกนั่นยังคงวุ่นวาย ในเมื่อคิดจะก้าวเข้ามาแล้ว ก็ต้องไหลไปตามน้ำ ถึงแม้น้ำจะเชี่ยวสักแค่ไหน เราก็จะรอด แต่คุณรู้อะไรไหม ว่าไอ้คำว่า ถึงแม้ว่าน้ำจะไหลเชี่ยวสักเพียงใด เราก็จะรอด นั่นแหละ มันถึงทำให้ผม กับเพื่อนสนิทคือไอ้ทิว เดินตามไอ้สนออกมาจากป่า ตามทางเดินที่ปูไปด้วยพื้นที่เรียงด้วยหินเรียบ ดูก็รู้ว่าทำขึ้นด้วยความตั้งใจ ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หินอ่อนพวกนี้ต้องสั่งซื้อจากเมืองอื่น และต้องมีราคาแพงมากด้วย เจ้าของต้องรวยขนาดไหนถึงจะทำเรื่องแบบนี้ได้ หินพวกนี้ถูกจัดวางเรียงรายไปจนสุดลูกหูลูกตา เดินพ้นออกมาจากป่า ตรงหน้าเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่จนสูงเสียดฟ้า มีคนสวมชุดสูทสีดำ ยืนกระจายกันอยู่ทุกจุดที่สามารถยืนได้ ราวกับเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งของบ้าน ท่านสิงห์รออยู่ข้างใน ไอ้สนมันผายมือให้พวกเราเดินเข้าไปทางศาลาขนาดใหญ่ หลังคารูปโค้งเป็นทรงกลมสูง มีรูปปั้นสิงโตตัวใหญ่ทำจากปูนตั้งขนาบข้าง ตรงข้างทั้งสองตัว ผมสังเกตเห็นว่ามีใครคนหนึ่งนั่งอยู่ในนั้นจริง หัวใจของผมมันสั่นระรัวแปลกๆ ที่แห่งนั้นมีผู้ชายสวมชุดสูทสีดำยืนล้อมรอบศาลาเอาไว้ นับอีก10 คนเห็นจะได้ มีหนึ่งคน ตรงดิ่งเข้ามาค้นตัวของพวกเรา ก่อนที่จะปล่อยให้เดินเข้าไปถึงที่นั่นได้ เบาหน่อยสิ โอ้ย นี่ เบาหน่อย เพื่อนผมเพิ่งหายไข้ ฮะ สำออยขนาดนี้ จะไปต่อยตีกับใครเขาได้ ไอ้สนนะไอ้สน บอกแล้วว่าอย่าพามา ไอ้ลัง ปล่อยพวกมันเข้ามา ครับท่าน เดินเข้าไปได้แล้ว แล้วอย่าทำอะไรรุ่มร่ามให้ท่านสิงห์ต้องไม่พอใจล่ะ เข้าใจไหม ทำไมไม่ตอบเล่า รู้แล้ว ทันทีที่ผมได้ยินเสียงทุ้มต่ำนั้นสวนขึ้นมา ผมก็หันไปมองทางคนพูดคนนั้นตลอดเลย จนไม่ได้ยินว่าไอ้คนที่มันค้นตัวผม มันพูดหรือถามอะไรบ้าง ได้ยินแต่เสียงไอ้ทิวตอบรับออกไป ซึ่งก็ฟังไม่ชัดอีกเหมือนเดิมว่ามันตอบเขาไปว่าอะไร เราเดินตามทางเดินที่ปูด้วยหินหลากหลายขนาด ผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงกลางศาลาไม่เงยหน้าขึ้นมามองพวกเราเลยสักนิด ใบหน้าของเขานิ่งเรียบ เอาแต่ลูบเส้นขนสีเงินของสัตว์ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ที่ขดอยู่บนตักของเขา ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นลูกแมว แต่ก็ตัวใหญ่มากกว่า มองทางด้วย อย่าเอาแต่มองอย่างอื่น ทันใดนั้นเอง เสียงทุ้มนุ่มนวลนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ผมเบิกตากว้าง เมื่อรู้สึกเหมือนเขาคุยกับผมหรือเปล่านะ เอาจริงเขารู้ได้ไงว่าผม มอง เขาอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียว ใส่สูท ผูกไท สาบานว่านี่คือชุดอยู่บ้านของเขางั้นเหรอ เชี่ย โอ๊ย ไอ้ปออะไรอยู่ๆก็หยุดเนี่ยตกใจหมดเลย ในที่สุดผมก็สะดุดก้อนหินก้อนหนึ่งก่อนจะถึงทางเข้า ซึ่งพอผมหยุดได้ ไอ้ทิวก็สะดุดชนผมตามกันไปตามระเบียบ และนั่นเอง จึงเป็นเหตุให้เขาเงยหน้าขึ้นมาจดมองที่ผม ด้วยสายตาที่ คมคาย เซ็กซี่ หรืออะไรก็ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ จะบอกว่า เขาเป็นยังไงดีล่ะ เขา หล่อจัง นั่นแหละ ไอ้ทิว พูดแทนผมไปแล้ว เขาจ้องมองใบหน้าของผมด้วยสีหน้าที่ไม่บ่งบอกอารมณ์ ก่อนจะเบนสายตาไปมองทางไอ้ทิว จากนั้นก็ก้มลงลูบหัวของเจ้า ลูกเสือ หรือลูกสิงโตตัวนั้นต่อ แล้วจึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยวกูจะให้ไอ้สน เป็นคนดูแลพวกมึงสองคน แล้วก็อธิบายเรื่องกฎกติกาการอยู่ที่นี่ให้ฟัง ฟังเสร็จแล้วจำ จำแล้วต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามกฎ ไอ้สน มึงเข้ามา ครับท่านสิงห์ ไอ้คนชื่อสน เมื่อได้ยินเขาเรียกชื่อของตัวเอง ก็ทั้งขานรับฉะฉาน ทั้งวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ท่าทางกระฉับกระเฉง แยกให้พวกมัน ฝึกคนละอย่าง เอาไอ้เตี้ยนี่ไปฝึกอย่างอื่น อย่างอื่น สนมันทวนคำสั่งของนายมันออกมาเบาๆ ในขณะที่ท่านสิงห์ก็เบนสายตา ไปหาไอ้ทิว ไอ้เตี้ยที่ว่า เขาคงหมายถึงไอ้ทิว ทิวมันไม่เคยฝึกวิชาหมัดมวยป้องกันตัวอะไรสักอย่าง ถ้าจะแยกมันออกไปฝึกให้ไกลจากผม คิดว่ามัน ต้องแย่แน่ๆ ผมจึงรีบคัดค้านขึ้นมาทันที ที่สิ้นเสียงของเขา ทำไมต้องแยกกัน ทิวมันไม่เคยต่อยตี ผมพูดต่อไปไม่เป็น เมื่อเขาเบนสายตาเยือกเย็นมาทางผมช้าๆ บอกตามตรงเวลาที่ถูกสายตาคมของเขาสะกด ผมเหมือนหายใจไม่ออกยังไงไม่รู้ งั้นเอามันไปฝึกทำอาหาร ในครัว ส่วนมึง กูเปลี่ยนใจละ กูจะให้ไอ้พฤกษ์ฝึกมึง ไอ้สนมันทำหน้าเหมือนโดนผีหลอก ตกใจเบอร์ใหญ่มาก แต่ทว่าไม่กล้าส่งเสียง จนผมมารู้จักมันทีหลังว่าคนชื่อพฤกษ์เป็นหัวหน้าบอดี้การ์ดของที่นี่ เขาเก่งที่สุดในเมืองเรเว่นและเข้มงวดมาก กูชอบนะ ที่มึงห่วงชีวิตคนอื่นมากกว่าชีวิตตัวเอง เพราะงั้น กูอยากเป็นคนที่มึงห่วง นอกจากคำพูดเมื่อกี้จะทำให้ผมขนลุกแล้ว พฤติกรรมของเขายังชวนให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัวอีกด้วย เมื่อเขายื่นหน้าของเขาเข้ามาใกล้ๆผม ก่อนจะขยับริมฝีปากเข้ามาใกล้ จนแทบจะเป็นการกระซิบที่ข้างหู แต่เสียงนั้นดังฟังชัดเจนมาก เมื่อผละออกจากผมไป เขาก็กระตุกยิ้มที่มุมปากอย่างชอบกล คล้ายกับจะน่ากลัว แต่ก็คล้ายกับจะทำให้ลุ่มหลงจนใจสั่นไหว จนกระทั่งเขากลับไปยืนในท่าเดิม ผมจึงหายใจเข้าออกเป็นปกติ แล้วจากนั้น ใบหน้าของผมก็ร้อนวูบวาบ เหงื่อไหลออกมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อะไรกัน ไม่ได้กลัวซะหน่อย ก็แค่ เกิดอะไรขึ้นกับหัวใจของตัวเอง ก็ไม่รู้แล้วจบนิยายวายบทที่ 3 ที่ชื่อแมลงปอของท่านสิงห์ลงไปแล้วนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะชอบที่แอดอ่านให้ฟังนะครับ เสียงอาจจะแหบไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเลิกงานยังไม่ได้นอนเลย ขอบคุณทุกท่านที่อดทนรับฟังเสียงแหบๆของแอดนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้าให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ